สวัสดีซินเจ้ามื้อนี้ก็จะสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะจ้า เสียงเครื่องปั่นผ้าเนาะเพราะว่าเฮาอยู่กันหลายคน อันนี้ก็สิเป็นบ้านพักที่เจ้านายเขาเจ้าเช่าให้อยู่เนาะจ้า ก็สิอยู่กันเกือบสิบคนเนาะ บ้านก็หลังใหญ่อยู่สี่ห้าหกชั้นพู้นล่ะจ้า ก็สิมีผู้ชายก็อยู่ชั้นบนแต่ผู้หญิงจะอยู่ชั้นล่างเนาะจ้าผู้หญิงมีสามคนเนาะจ้า เวลาเราซักผ้ามันก็สิจะซักกันหลายคนเนาะมันเปลี่ยนกัน ตอนนี้เราก็ว่าสิมาแกงบวชมันสิออกเป็นแกงบวชบ่เนาะจ้าเดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าฟักทองเราสุกไป ตอนนี้ฟักทองเราก็สุกแล้วเราบ่อยากคนมันเนาะจ้า เราก็ต้มเรายังบ่ทันใส่น้ำตาลเราใส่แค่เกลือ พอฟักทองเราสุกแล้วเรามาใส่กะทิ กะทิคือแบบว่าเราเปิดกระป๋องแล้วเราต้องเอามาใส่ถุงแช่ตู้เย็นไว้เนาะจ้าเราถนอมอาหารเนาะ เพราะว่าอยู่เวียดนามมันจะ มันจะไปซื้อของตลอดบ่ได้คือตลาดบ้านเราเนาะจ้ะซุปเปอร์มันก็อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะแต่ว่าเราบ่สะดวก บางทีเราเลิกงานสี่ทุ่มเนาะจ้ะเพราะว่าเราเข้าบ่ายเราเลิกงานสี่ทุ่ม อันนี้ก็จะกระเด็นเดี๋ยวเราจั่งมาเช็ดเนาะ พอมันสุกแล้วเราก็ เราบ่ได้ต้มโดนเนาะจ้ะฟักทองเราต้มแป๊บเดียวจริงๆเราต้องใส่น้ำตาลเข้าไป แต่เราย้านฟักทองเรามัน อยู่บ้านนอกเขาเจ้าจะเอิ้นมันแข็งเป็นมันจะคือจั่งกึ่งมันบ่สุกเนาะจ้ะเราก็เลยต้มไปสักครู่หนึ่งเรามาใส่กะทิกับน้ำตาลเนาะจ้ะ น้ำตาลกะทิเราก็ใส่ประมาณครึ่งป๋องเนาะจ้ะเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดหลาย น้ำตาลเราก็ตามชอบเนาะจ้ะคนมักหวานก็ใส่หลายคนบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่หลายเนาะจ้ะ อันนี้เราก็ชิมตามเราชอบคือกัน เราก็คนให้กะทิมันแตกเนาะจ้ะมันออกจากช่องฟรีซ เราบ่ต้องคนแรงเด้อจ้ะเพราะว่าเส้นฟักทองเรามันจะหัก เดี๋ยวเราจะมาชิมให้เบิ่งเนาะจ้ะ มันก็โอเคแล้วเนาะจ้ะแต่ว่ามันจะอ่อนหวานไปนิดนึงแต่สำหรับเราก็ว่าพอดีเนาะ ผู้ใดมักหวานหลายก็เติมน้ำตาลเข้าไปเนาะจ้ะแต่เรามักหวานหน่อยๆจั่งซี้เนาะจ้ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนที่มันสำเร็จเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือแกงบวชฟักทองเนาะจ้ะ เราก็ฟักทองเหลือจากเราเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะเพราะว่าฟักทองมัน มันอยู่ข้างนอกที่คันเฮาคันเฮาทำการผ่าฟักทองคันบ่เก็บเป็นลูกเนาะจ้ะฟักทองมันสิเก็บได้แค่สองสามมื้อ แล้วก็ตรงไส้มันก็ มันจะเกิดน้ำเยิ้มแล้วมันก็สิเฮ็ดให้ฟักทองเฮาเสียง่ายเนาะจ้ะ คันเฮาซื้อฟักทองมา ซื้อเป็นชิ้นมาเฮาเก็บบ่ได้โดนเฮาก็สิมาแปรรูปเฮ็ดกับข้าวแล้วก็เฮ็ดอาหารพร้อมนะจ๊ะเฮ็ดขนมหวาน อันนี้ก็สิเป็นหน้าตาของแกงบวชฟักทองเนาะจ้ะ เฮาก็หั่นได้สวยสุดแล้วเนาะจ้ะ <laughs> จริงๆเฮา เฮาเฮาบ่ค่อยมีเวลาปานใดแต่ว่าเฮาเฮาก็มักเฮาก็มักเฮ็ดขนมอยู่เนาะจ้ะแต่ว่าวัตถุดิบในการเฮ็ดขนมของเวียดนาม แป้งมันจะบ่คือของไทยเฮาเนาะจ้ะคือจั่งสาคู สาคูมันก็ เวลาเวลามันสุกแล้วมันมันก็จะเป็นเละๆเนาะจ้ะแต่สาคูบ้านเฮามัน มันจะยังเป็นเม็ดๆอยู่เนาะจ้ะเพราะว่าความแตกต่างของวัตถุดิบที่เขาเฮ็ดมัน มันบ่คือของไทยเฮาเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็พ้อกันส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าคลิปหน้าเราพ้อกันใหม่สวัสดีจ้าแกงบวชฟักทองเนาะ